กฤตรู้ไหมฉันไปไหนมา ของแต่งบ้านสไตล์วินเทจ ฉันหยิบโบรชัวร์มาฝากด้วย มีทั้งเฟอร์นิเจอร์โคมไฟ เก้าอี้สไตล์ย้อนยุคสวยๆทั้งนั้นเลย นี่ แต่ถ้านายไม่ชอบสไตล์นี้นะ ยังมีสไตล์อื่นๆอย่าง Modern Boutique Luxury Modern Italian หรือว่าสไตล์อื่นๆก็มีให้เลือกเยอะเลยนะ เน่ สนใจกันหน่อยเซ่ เกรดห้องนายไม่มีของกินเลยเหรอ
ในช่องฟรีซ
มีของกิน
ไม่มีสิ่งใด นอกจากหัวใจที่ด้านชา
เรื่องของยังไม่จบอีกเหรอ
คำว่าจบพูดเบาๆก็เจ็บ
แค่อกหักมันไม่ตายหรอกนะ
ไม่เป็นไร คำสั้นๆที่พูดทั้งน้ำตา
โอ๊ยฉันแค่จะหาข้าวกิน ซื้อเองก็ได้ เอาเงินหมดอีก เกด มีเงินให้ยืมปะ
จะมีไปทำไม ในเมื่อมันซื้อรักใครไม่ได้
โอ๊ยฉันแค่จะหาข้าวกินเข้าใจไหม ตอนนี้พี่กวินไปไหนอีกก็ไม่รู้ นายช่วยไปเอาเงินที่ห้องฉันแทนทีสิ
คนที่ไม่ใช่แฟนทำแทนทุกเรื่องไม่ได้ เข้าใจ
ฮัลโหลไอติมอยู่ไหน อยู่ข้างล่างแล้วเหรอ โอเค โอเค ลงไปหา
ฮัลโหล เธออยู่ไหนน่ะ ร้านกาแฟแล้ว เร็วมาก อ๋อ ไม่มีอะไร พอดีฉันมีธุระด่วนที่คณะน่ะ เธอรออยู่ที่ร้านกาแฟไปก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเจอกัน
มีใครเป็นไรบ้างครับ มีใครเป็นไรบ้างครับ เกิดอะไรขึ้นครับ
แมลงสาบค่ะมันเข้าไปในเสื้อค่ะ เอาออกให้หน่อยได้ไหมคะ เร็วๆสิคะ
ขออนุญาตนะครับ
คุณ
น้ำฟ้า
ทำอะไรอะ
เปล่ามันไม่ใช่อย่างที่คุณคิด
แล้วจะให้ฉันคิดว่ายังไง อ๋อ มีแมลงสาบเข้าไปในเสื้อคุณหงงั้นเหรอ
ใช่
แล้วบังเอิญคุณก็เข้ามาในห้องพอดี
ใช่ใช่
แล้วบังเอิญคุณก็ช่วยคุณหงถอดเสื้อแมลงสาบออกและฉันก็เอากาแฟมาส่งพอดี
ใช่ใช่ใช่
คิดว่าฉันโง่เหรอใครก็จะไปเชื่อคุณฮะ
ผมพูดความจริงนะไม่เชื่อคุณถามคุณหง
ก็ฉันเห็นกับตาคุณยังจะมาปฏิเสธอีก ทำตัวเหมือนกริดกับสามไม่มีผิดเลยนะที่เห็นผู้หญิงเป็นเกมเห็นผู้หญิงเป็นของเล่นน่ะ
คุณน้ำฟ้าหมายความว่ายังไงคะ
ก็กริดกับสามมาสิคะเขากำลังแข่งกันว่าใครจะจีบคุณหงได้ก่อน
จริงเหรอคะ ไอติม
บัดดีหง
ไหนบอกว่าเธอมีเรียนไง
นั่นสิงั้นฉันไปเรียนก่อนนะ
เดี๋ยว หรือว่า เธอจงใจหลบหน้าฉัน
ไอติมเขาคงอยากจะเซอร์ไพรส์คุณหงแล้วมั้งครับ
ใช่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 
แล้วทำไมต้องหลบหน้าฉันด้วยล่ะ
ไอติม พี่ว่าพูดความจริงเถอะ
คือ ฉันกลัวเธอนี่นา ตอนนั้นเราก็ไม่ได้สนิทกันเท่าไหร่ แถมตอนนั้นน่ะฉันยัง รังเกียจเธอด้วย
รังเกียจ เธอล้อเล่นหรือเปล่า ฉันคิดมาตลอดเลยนะว่าเธอเนี่ยเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉัน
ฉันเนี่ยนะ จำผิดคนเปล่า
เธออาจจะลืมไปนะ เธอเนี่ยเป็นคนเดียวที่ให้ช็อกโกแลตฉัน
ฮะ อ๋อ ฉันทำตกพื้นแล้วน่ะ ก็เลยเอามาแกล้งเธอ
แล้วก็นี่ไง ตอนที่ฉันทำรองเท้าหายไง เธอยังมีคนไปช่วยหาจนเจอเลย
อ๋อ ฉันเป็นคนเอาไปซ่อนเองแหละ แต่เธอมาเจอซะก่อน ฉันก็เลยเนียนๆคืนเธอไป
นี่ไง แล้วก็ตอนที่ฉันตกบันไดไง เธอเนี่ยเป็นคนพาฉันไปห้องพยาบาล
อย่าบอกนะ ว่าไอติมเป็นคนแกล้งเนี่ย
ไอติมเปล่าแกล้งนะ แค่ยุให้เพื่อนอีกคนแกล้งให้ตาหาก แต่ฉันเห็นเธอนอนนิ่งไป ฉันกลัวเธอจะตาย ก็เลยรีบพาเธอไปห้องพยาบาล
นั่นไง เห็นไหม เป็นเธอคนเดียวเลยแหละที่ช่วยดูแลฉัน เพราะนอกจากเธอแล้วเนี่ย ก็ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ฉันอีกเลย ตอนที่ฉันต้องไปเรียนต่อที่อังกฤษอะฉันไม่ได้บอกลาเธอ จนฉันมาเห็นเธอในรายการ The Galaxy ไง ฉันเห็นเธอได้ทำตามความฝัน ก็เลยอยากมาเจอเธออีกครั้งหนึ่ง
เธอทำให้ฉันเหรอ
ใช่
ฉันขอโทษนะ ขอโทษสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมา ฉันขอโทษจริงๆนะ
ไม่เป็นไรหรอก แค่เธอเข้าใจความรู้สึกฉันเนี่ยก็พอแล้ว
ไอติม เธอมีเพื่อนที่ดีมากเลยนะ ไม่เหมือนพวกผู้ชายแถวเนี้ยแย่ที่สุด
เฮ้ย ผมบอกแล้วไงว่าผมไม่ได้ทำอะไรเลยอะ
พวกเราสำนึกผิดแล้วครับ ผมต้องขอโทษคุณหงด้วยนะครับ ที่ทำกับคุณหงไม่ดีอ่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเพราะสามนะครับ เป็นต้นเหตุ
เฮ้ย จริงๆ คุณกฤษเริ่มก่อนไม่ใช่เหรอครับ
แล้วใครเป็นคนคิดกติกาขึ้นมาล่ะคะ
เฮ้ย มันเกี่ยวอะไรกับฉันด้วยเนี่ย
เอาเถอะค่ะไม่เป็นไร หงไม่ติดใจอะไรหรอกค่ะ หงยกโทษให้
แต่ยังไงเนี่ยผมก็ยังรู้สึกผิดอยู่ดีแหละครับ ถ้ายังไงเนี่ยผมขอไถ่โทษคุณหงด้วยข้าวเย็นสักมื้อได้ไหมครับ
ได้ค่ะ แต่ว่า หงขอพาอีกคนไปด้วยได้ไหมคะ
ใครครับ
แฟนนะคะ
อ๋อได้ครับ
มีแฟนแล้วเหรอครับ โธ่
สมน้ำหน้า พวกใกล้เกลือกินด่าง เมินดอกไม้สูงค่า ใคร ฉันนี่ไง ใครถาม
น้องฝนโกรธอะไรพี่เหรอคะ
เปล่านี่คะ
ไง จอยไปเลยอะสิเขามีแฟนแล้วอะ
ก็ผมบอกคุณแล้วไงว่าผมไม่ได้คิดอะไรกับเขาจริงๆ
คุณไม่ต้องแก้ตัวก็ได้ ถึงคุณจะคิดจริงยังไงเนี่ยมันก็ไม่เกี่ยวกับฉัน
คุณกวินเนี่ยเขาเป็นคนดีจังเลยนะคะ ถ้าหงไม่มีแฟนเนี่ยคงจีบไปแล้วล่ะค่ะ
อะไรนะคะ
ล้อเล่นนะคะ แต่ระวังนะคะ ถ้ามัวแต่ปากไม่ตรงกับใจแบบนี้เนี่ยอาจจะมีใครคว้าไปซะก่อนก็ได้นะคะ
เป็นคนคนหนึ่งที่ชีวิตไม่มีใคร
เจ้าชายดาโช เจ้าชายในฝันของสาวๆทั่วโลก
จะทำยังไงเมื่อข้างในฉันว่างเปล่า
ชาย
จะมีอะไรเปลี่ยนจิตใจที่เคยแสน
I want nobody nobody but you.
Coucher avec moi.
กว่าเดิม
C'est
จนมาวันหนึ่งตั้งแต่ฉันได้พบเธอ
เรามาตามหาคุณลุงผู้มีพระคุณกับเราเมื่อ10 ปีที่แล้ว
เจ้าชายลองนึกลักษณะพิเศษของคุณลุงคนนี้นิดนึงได้ไหมเพคะ
จะเจออะไรก็ยังยิ้มได้เรื่อยไป
ทีนี้ทรงเห็นอะไรบ้างเพคะ
คงมีอะไรเปลี่ยนจิตใจให้มองโลกสดใส
เห็นแต่หน้าเจ้า
เธอเปลี่ยนฉันด้วยความรัก